สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Roblox อยู่เลยนะครับ ภารกิจตกน้องหลามนะฮะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้น้องหลามไหม มากับเพื่อนนะฮะ เพื่อนใน Roblox ตัวอ้วนๆ ได้ปลาหมึกนะฮะ หมายเก่าเราเลยนะฮะ สาราริมน้ำ หมายนี้มาได้นะทุกคน Roblox พิมพ์ไปว่าจุดพักใจนะฮะ จะเจอ เราก็ตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่เริ่มลุ้นกันว่าจะได้ป่ะ โหไม่ได้ไปปลาการ์ตูน อยากให้เขาสร้างเซิร์ฟอีกอะเซิร์ฟแบบยาวๆเลย ได้ปลาหมึกอะ ได้ปักเป้าอะ ภารกิจตกน้องหลามจะได้ไหมวันนี้เรา เพื่อนเราเริ่มมีฟองตอดแล้วนะ ได้กิ่งไม้อะ ดูเพื่อนเราแต่งตัวดิ <laughs> อืม น่าจะไม่ได้น้องหลามได้ปลาธรรมดา ได้เยอะไหมครับ
อืมน้องหลานยังไม่มาเลย
หมายนี้ดีนะครับ เดี๋ยวก็ได้
ฉลามไม่ได้เลย
แล้วได้ปลาหมึกไหมครับ
ปลาหมึกได้แล้วบ้างเหรอได้หลายตัวนะปลาหมึก
ได้กี่สีครับ
สีเดียว
สีอะไรครับ
สีอะไรนะ
โชว์น้องหลามให้เขาดูกัน เก่งไหม
ว่ะ
เนี่ยใหญ่ไหม
นี่คือตัวอะไร
ปลาฉลามครับ
ใช่เหรอมันคือฉลามเหรอ
ใช่ ใช่ครับ ได้ยังครับ
ยังเลยยังไม่ได้เลย
อ๋อ
ตกนานแน่ไม่ได้เดี๋ยว
อีกสักตัวหนึ่งจะได้ไหมเนี่ยฉลามเรา ตัวอะไร <laughs>
อันนี้คือเพิ่งตกเมื่อกี้เลยป่ะที่ว่าได้ฉลามเนี่ย
ใช่ครับ
ทำไมยังไม่ได้เลยนะ อืม
ถ้าไปขายมันราคาแพงนะครับ
อะไรนะ
ถ้าไปขายมันราคาแพง
ราคาแพงเหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวพาไปขาย
โอเคได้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 เดี๋ยวนะ พยายามตกให้ได้ก่อนนะฉลามอะ
ตกปลาได้พะยูน พะยูนตัวใหญ่มาก
หรือเปล่า ได้นะหรือพายุนะเห็นไหมชัดเมื่อกี้
ไม่รู้ น่าจะทั้งสอง
เดี๋ยวนะเว้ย
เข้าแม่น้ำละ ตัวพะยูน
เมื่อไหร่จะได้ฉลามนี่ ก็ยังไม่ได้ ยาก
ได้ปลาหมึกสีฟ้าเยอะมากเลยครับ
ใช่ใช่หมึกสีฟ้าเอ้ยหมึกสีฟ้าได้สี่ตัวเอง ส่วนใหญ่จะได้ปลาอะไรไม่รู้อะเขาเรียกว่าปลาอะไรอะเออไม่รู้จัก
มีปลาธรรมดาและปลาการ์ตูนครับ
อืม เออใช่ใช่แมงกะพรุนยังไม่ได้นะได้แต่ อะไรนะ ปลาหมึกกับปลาธรรมดา
เขาบอกพื้นที่สมบูรณ์มันจะชอบมีปลาตัวใหญ่ ก็เลยพามาแถวแถวป่า
นี่ยังไม่เห็นได้ ปลาตัวใหญ่เลย
ตกจนมืด
อะไรนะ
ตกปลาจนมืดเลยนะครับ
ใช่ยังไม่ได้ฉลามเนี่ยตกจนมืดอ่ะ
ใช้เหยื่ออะไรตกครับเนี่ย
มีเหยื่อให้ตกด้วยเหรอ
เหยื่อพวก
มีใช้เหยื่อด้วยเหรอ
เพื่อนเห็นเบ็ดที่เขาขายราคาแพงๆไหม
อืมทำไมอะ
โอ้ถ้าซื้อมานี่น่าจะตกดีนะ
ซื้อโลใช้ Robux เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้เท่าไหร่ดิ
ส่วนมากไปสิงอยู่แมปไหนครับ
อืมไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นแบบนั้นเลย เข้ามาบ้างแล้วแต่
เราไปขายปลากันก่อนไหม
ได้ได้นี่คิดว่าน่าจะตกไม่ได้แหละไอ ปลาฉลามอะ ขายตรงไหนขายตรงไหนนะ อันนี้คืออวนเหรอที่ถืออยู่นะ
กดผิดครับ
แล้วทำไม ไอ้ขายตรงจุดเดิมเหรอ
ใช่ครับ
ขายหมดแล้วได้ตังค์กี่บาทอ่ะ หนึ่งร้อยกว่าบาท เฮ้ยเฮ้ยทำไมตังค์หมดนะ
เก็บยังครับ
ตังค์หมดแล้วเนี่ย
เก็บตังค์ยังครบไหม
ไปเก็บตังค์เฮ้ยคุณนายนายเก็บตังค์หรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ได้เก็บครับ ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบแปดนะ
อืมใช่แต่เมื่อกี้มันหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะ
ครับ อืม ของผมมีห้าร้อยห้าห้าสิบหก
โอ้
ครับเดี๋ยวเราไปซื้อของกัน
ไม่ได้แล้วเก็บมาเลย
นะครับซื้อกัน
ทำไมตังค์ตังค์หล่น เป็นยังไงอะเดี๋ยวนะเร็วๆต้องลงก่อนต้องลงก่อนต้องลงก่อน แป๊บ อืมมันให้ซื้อ
ได้แล้วน่ารักไหม
ก็เป็นซื้อแค่ตุ๊กตาเอาไปทำอะไรหรอ
ครับเอาไป
อันนี้ร้อยยี่สิบเก้าไม่พออีกอ่ะ
เอาเงินไป
เอาเป็น
ครับเอาเงินให้
พอตังค์ไม่พอ
ครับ
เอานี้ดีกว่า
เอาไป เงินหายเมื่อไหร่ก็หาได้แต่คนสร้างตัวที่เนี่ยนี่คือหายาก เอาไปครับเงินด้านหลัง
อ๋อซื้อไม่ได้
อืม
เห็นไหม
เงินอยู่ด้านหลัง
มันซื้ออะไรได้อะ
ครับ
เอาทำอะไรเนี่ย
เก็บเงินฮะเอาเงินให้
ว่าทำอะไรได้เนี่ย
เขาไปถ่ายรูปมั้งครับ
เออตัวนี้น่ารักไอตัวนี้น่ารักเอ็ดเขาทานี้
เอาเงินให้ครับ
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
เอาไปเอาไปเลย ต้องรีบเก็บนะเดี๋ยวเพื่อนมาเก็บเพื่อนในเซิร์ฟมาเก็บ
เก็บเหรอ
เพื่อนไปเก็บ
เก็บยังไงอะไม่เข้าใจอ่ะ
เราไม่ได้ให้นายเราให้คนนี้ ให้คนนี้ ขอบคุณนะอะไร นายปล้นตังเรา เราจะรายงานนาย
รวยเลย
หาเงินกันต่อครับ เผื่อ
โอเคโอเค
อัปเดตอะไรเข้ามาจะได้ซื้อไว้ อยู่ๆก็เหงา ได้หลามไหมครับ
ยังยังไม่ได้เลย
ได้ตัวหนึ่งนี่คุ้มเลยนะ
อะไรนะ
ได้ฉลามตัวหนึ่งนี่คุ้มเลยนะ
ได้อีกแล้วเหรอ
ไม่ครับ หมายถึงว่าถ้าตกได้ฉลามนะฮะ รวยเลยนะ
เอาเมื่อกี้ขายได้กี่บาทฉลามตัวนี้
ลืมดูอะครับ
อันนี้คืออะไรแมงกะพรุน
เมื่อกี้ได้ขวดน้ำ
อืม
เชื่อไหมว่าได้ฉลามอีกแล้ว
เออมันน่าจะอยู่ที่ใครนั่นแล้วไหมนี่ไม่ได้นะ
ดีใจอ่ะ โอ้ ตัวเท่าตัวเราเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วตกได้ถูกใจมากเลยนะ
เออ
หมายนี้ไม่ค่อยมีใครรู้ไงมันบั๊ก มันบั๊กชอบมีปลา มีเรารู้แค่คนเดียว
คนที่บอกจุดลับนะ
ใช่แล้ว ตรงนี้ปลาเยอะ ขออนุญาตปิดคลิปไปเลยนะครับทุกคน เราได้ฉลามแล้ว ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย